มาแกก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ต้มยำน้ำข้นเลิศปะจัด มาอันดับแรกเราต้องเปิดเตาแก๊สก่อน แล้วก็ ใส่น้ำมันไปนิดนึง เนาะ เลิศเมนูนี้ง่ายมากบอกเลย พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปแก ใส่เส้นลงไปผัดเลย ง่ายมาก ผัดเส้นให้หอม เลิศผัดให้มีกลิ่นกระทะ เสร็จแล้วก็ ใส่กระเทียมเจียวไปนิดนึง อ๋อ เลิศ ผัดให้เข้ากัน หอมมากตอนนี้ไปแกเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟว่าเอาไปใส่จานก่อนเสร็จแล้วเราก็เปิดเตาแก๊สอีกรอบนึงแล้วก็ใส่น้ำมัน เมื่อกี้แหละเนาะเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป น่ากิน ใส่หมูไป ผัดหมูให้หอมให้สุก เลิศ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซุปลงไปแก ใส่น้ำซุปลงไปเลิศ ประมาณนี้ แล้วเปิดไฟแรง แล้วรอให้เดือดอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เป็นต้มยำเนาะก็เป็นเครื่องต้มยำ เครื่องต้มยำไปหอมๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำพริกเผาลงไปแกหรี่ไฟนิดนึง ใส่พริกเผาลงไปหน่อยนึงเนาะเพิ่มสีสัน แล้วก็ เราก็จะใส่ พริกตำลงไปเพื่อเพิ่มความแซ่บเนาะ ต้มยำอ่ะเนาะเพิ่มความแซ่บ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปประมาณนึง แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยแก ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยแล้วก็ คนให้เข้ากันแก คนให้เข้ากัน ชิมรสชาติก่อน แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมเนาะต้องใส่เกลือลงไปหน่อยเลิศพอได้ประมาณนี้แล้วเราก็ใส่นมแก ใส่นมลงไป ใส่นมลงไปเนาะอ๋อสีสันเริ่มมาละสีสันเริ่มมาใส่นี้ลงไปหน่อย ไอใบอะไรนะผักชีฝรั่งเนาะ กลิ่นหอมๆนิดนึงเสร็จแล้ว อันนี้มันยังไม่ข้นเท่าไหร่ เราก็จะใส่เป็น ใส่แป้งมันลงไปหน่อยเนาะ แล้วก็รีบคนเลยแกรีบคนเลย รีบคนเลย ประมาณนี้ เลิศน่ากินสีสันคือดีไปแกเสิร์ฟเลย เดี๋ยวใส่มะนาวนิดนึง ลืมใส่มะนาวใส่มะนาวสักช้อนหนึ่งแก ความเปรี้ยวก็แล้วแต่ มันจะได้มีกลิ่นหอมมะนาวเนาะไปแกเสิร์ฟเสิร์ฟเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ น้ำข้นเส้นใหญ่เลิศ น่ากินมาก นี่ถ้ามีเห็ดใส่จะดีนะแต่วันนี้ยังไม่ได้ไปตลาดยังไม่ได้เอาเห็ดมาใส่ให้ลูกค้าเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรโอ้แต่น้ำมันข้นจริงเนาะสามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแกไปละแกเอาให้ลูกค้า enjoy กันดีกว่าเลิศแล้วเจอกันแก